เมื่อวานม.1 เนาะก็ได้เรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะคะ เรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งเนาะก็สถานะมีของแข็งที่เป็นน้ำแข็งของเหลว แล้วก็ไอน้ำนะคะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแผนภาพเนี่ยมันมี 2 แบบด้วยกันคือการเปลี่ยนสถานะและการเปลี่ยนอุณหภูมิ การเปลี่ยนสถานะก็จะใช้ความร้อนแฝงในการเปลี่ยนสถานะ ส่วนการเปลี่ยนอุณหภูมิก็จะใช้ความจุความร้อนในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูเพิ่มเติมในเรื่องของการเปลี่ยนอุณหภูมิของสารนะคะ ก็คือเราจะมาคำนวณการหาปริมาณความร้อนที่ทำให้สารเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ สูตรก็คือ Q เท่ากับ mc delta T Q คืออะไร Q ก็คือปริมาณความร้อนนะคะ Q คือปริมาณความร้อนนะคือ quantity นะคะ ปริมาณความร้อน ทีนี้หน่วยเป็นจูลนะคะ ตัว J มีหน่วยเป็นจูลนะคะ M ก็คือ mass หรือมวลของสารนะคะ มวลของสาร M มันย่อมาจาก mass มวลนะคะ หน่วยคืออะไร หน่วยเป็นกรัม มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ใช้ตัว G เล็กนะคะ C คือ heat capacity นะคะ C คือความจุความร้อนนะคะ ความจุความร้อน ความจุความร้อนนะคะ C คือความจุความร้อน มีหน่วยเป็น